โอ้ เปื้อนเปื้อนเปื้อน โต๊ะเปื้อนเลยครับ <laughs> พอดี ก็เพิ่งจะไปใช้วิ่งมา แล้วก็มาวางบนโต๊ะ เปื้อนไปหมดเลย ร้อยกิโลสักทีนะสำหรับเจ้าตัว Altra Torin ห้า ครับผม ทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมแอดมินพัทนะครับ จาก Where to Run นะครับ ร้อยกิโลแล้วจนได้ Torin ห้า วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่า มันใช้แล้วมันเป็นยังไง เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า เคยใช้ลองแบ่งปันกันมานะครับ ดียังไงไม่ดียังไงขอเข้าเรื่องเลยดีกว่า เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะมีคนรีวิวไปแล้วเพราะผมรีวิวช้ามาก คือมันออกไปนานแล้วแหละนะขอโทษทีนะครับ ก็อยากจะใช้ให้เต็มที่เพื่อจะได้พูดได้นะว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยสีนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยซีรีส์ Torin เนี่ยก็จะออกมาสีเทาบ้างสีดำบ้างใช่ไหมพอมี Torin ห้าออกมาเนี่ยสีก็จะมีสีนี้ที่ค่อนข้างจะฉูดฉาดสักหน่อย ผมก็โอ้ไม่ลังเลเลยที่จะเลือกสีนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ครับผม ไปดูได้ที่ Altra Thailand หรือว่าจะ Faccebook Altra Thailand ก็มีให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองกดเข้าไปดูนะครับเผื่อว่าจะถูกใจ ทีนี้ใช้งานมาแล้วเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ผมครบหนึ่งร้อยกิโลแล้วก็วิ่งครั้งล่าสุดก็คือวิ่งยาวนะครับยี่สิบห้ากิโลสองชั่วโมงครึ่งพอดี ผมเนี่ยถ้าวิ่งยาวๆเนี่ยนะครับก็เพสอยู่ที่ หกถ้วนแล้วกันอ่ะห้าห้าห้าอะไรเงี้ยอยู่ที่หกถ้วนแล้วกันก็พูดหกถ้วนดีกว่า ผมวิ่งเพสหกไปสองชั่วโมงครึ่งก็ได้ยี่สิบห้ากิโลพอดี ที่จะพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้มันทำมาเพื่อวิ่งยาวครับ วิ่งยาวๆเบาๆไปเรื่อยๆ คิดว่าแบบนี้เหมาะที่สุดสำหรับ Torin ห้า แล้ววิ่งยาวแล้วเป็นยังไง คือถ้าจะเปรียบเทียบกับ Torin ด้วยกันแล้วก็จะบอกว่ารุ่นที่ห้าเนี่ยมันนุ่มกว่ารุ่น สี่จุดห้า คือถ้าจะพูดถึงเทคโนโลยีก็คือมันเปลี่ยนโฟมใหม่นั่นเอง ตัว สี่จุดห้า ยังเป็นเอ่อ plush เนาะเป็นโฟมเก่า Quantic ส่วนตัวนี้เป็นโฟมตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Eco Max นุ่มกว่าเดิมครับ อันนี้ยืนยันเลยว่านุ่มกว่าเดิม แล้วก็ upper เนี่ยถามว่าสบายไหม ผมคิดว่าความสบายเท่าเดิมคือ Torin สบายอยู่แล้ว แต่พอมันเป็น upper ตัวนี้การระบายอากาศน่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่ามันมันนุ่มสบายแล้วก็น้ำหยดลงไปนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าเอ้ยโอเค upper ระบายได้ดีนะครับ เรื่องของความสบาย ไม่มีปัญหาเลย โดยเฉพาะเมื่อเราวิ่งยาวๆเนี่ย หน้าเท้าเรามันขยาย พอมันขยายปุ๊บเนี่ยทุกคนดูสิ รองเท้ามันเป็นรูปเท้าเลยครับ นี่คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Foot Shape คือ Altra เขาก็ไม่ได้เน้นที่จะต้องสวยแหลมปี๊ดไม่ต้องแหลมสวย เขาเน้นใส่ยังไงให้มันสบายที่สุด เพราะฉะนั้นเขาเลยเอารูปเท้าเนี่ยมาทำเป็นรองเท้าเลย มันก็จะเป็นรูปทรงแบบเนี้ย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเท้าขยายปุ๊บก็รู้สึกสบายนะครับ ผมไม่ต้องบวกไซส์ไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็ร้อยเชือกแบบปกติธรรมดาใส่ได้สบาย หน้าเท้าผม สอง อี ด้วยครับสำหรับข้างขวาก็ยังร้อยเชือกแบบปกตินะ แสดงว่าเรื่องของความสบายเนี่ยต้องยกให้ว่าผ่าน ขอบขอบแถวนี้มีปัญหาอะไรไหม ไม่มีปัญหาอะไรเลย และไม่ได้ดูอบอวบอ้วนด้วยนะ ไม่ได้ดูอ้วน ไม่ได้ดูอืด เส้นนี้อื้อหือสวยเลยนะ ทำได้ดีครับเรื่องของความสบาย ทีนี้ อะไรอีก วิ่งยาวๆเนี่ยเอ่อผมรู้สึกว่า คือผมรู้สึกว่ามัน รองเท้ามันไม่ได้ช่วยคำว่าไม่ได้ช่วยนี่ก็คือมันไม่ได้ spoil ทุกคนปกติแล้วเนี่ยเวลาเราวิ่งใช่ไหมรองเท้าหลายๆยี่ห้อเนี่ยมันจะมีส้น ส้นมันจะ สูงอย่างเงี้ยก็คือมี drop นั่นเองใช่ไหมเช่นรองเท้าบางยี่ห้อตัวแข่งขันเนี่ย drop โอ้โหสิบสองเลย บางยี่ห้อ drop สิบว่ากันไปใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะ drop ศูนย์ drop ศูนย์ก็คือ stack ด้านหน้าเนี่ยกับด้านหลังเนี่ยเท่ากันเลยหน้ากับหลังรองเท้าเท่ากันเลยนะครับใส่เท้าเข้าไปมันก็เท่ากันเลยนี่คือเรื่องที่ เอ่อ Altra เป็นแบบนี้ก็คือ zero drop หลายคนบอกว่าโอ้ยใช้ zero drop ไม่ไหวหรอกว่ะ คือ ผมถึงบอกไงว่ารองเท้ามันไม่ spoil ถ้าเราเอาไปใช้สำหรับการวิ่งยาวๆเนี่ย คือพอเราลงเท้าไปใช่ไหมวิ่งปุ๊บลงเท้าลงไปใช่ไหมครับลงปั๊บแล้วไปต่อใช่ไหมลงปั๊บแล้วไปต่อร่างกายมันจะเรียนรู้เลยถ้าเราส้นถ้ามันมีส้นเยอะมันลงไปปุ๊บมันถึงก่อนส้นมันถึงก่อนเพราะส้นมันเยอะใช่ไหมมันก็ช่วยครับช่วยให้ร่างกายเรามันไม่ต้องยืดขนาดนั้นก็ได้ช่วยให้เราแบบโอ้โหกล้ามเนื้อไม่ต้องไปยืดเหยียดขนาดนั้นแต่พอมาใช้ยี่ห้อนี้ Zero Drop มันก็เป็นการทำให้เนี่ยกล้ามเนื้อเราเนี่ยต้องยืดเหยียดคือต้องตัวอ่อนมากขึ้นถึงจะนิดนึงก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆรองเท้ามันช่วยเราโอ้โหดินร่วงเต็มเลยว่ะ เต็มโต๊ะเลยเนี่ยโอ้ยเปื้อนไปหมดเลยเออสรุปว่าพอผมวิ่งเสร็จยี่สิบห้ากิโลนะครับปกติผมจะรู้สึก ตึงน่องมากๆตึงน่องเลยอ๋อมันวิ่งไปยี่สิบห้ากิโลวิ่งยาวมันจะตึงน่องแต่พอเป็นคู่นี้ครับหลังจากวิ่งยาวความรู้สึกตึงน่องน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเพื่อนคนไหนเคยใช้ลองมายืนยันหน่อยว่ารู้สึกอย่างนั้นไหมหรือคนไหนที่แบบว่า เปลี่ยนมาใช้ Altra แล้วรู้สึกอย่างไรลองเสริมๆมาหน่อยรู้สึกเหมือนกันไหมหรือไม่รู้สึกก็ว่ามานะครับทีแรกพอผมได้มาผมก็ลองตามปกติ ดีทุกอย่างยกเว้นลิ้นรองเท้า มันแข็งมากเลยครับลิ้นรองเท้ามันแข็งมากผมไม่ใส่ถุงเท้าไงเต็มเต็มครับบาด บาดเลยใส่เข้าไปเนี่ยเออเนี่ยตรงเนี้ยแต่ตรงอื่นไม่เป็นไรนะแต่ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยมันแข็งมาก ฟังเสียงดิเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องใส่ถุงเท้าในการวิ่งเออแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนใส่ถุงเท้าอยู่แล้วเรื่องนี้จะไม่คุณจะไม่รู้เลยว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะเออเพราะว่าพอใส่ถุงเท้าแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับ โอเค แล้วใช้วิ่งเร็วได้ไหม ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยวิ่ง Recovery วิ่งเบาๆวิ่งโซนสองเก็บระยะเนี่ย แจ่มพัฒนาตัวเราได้ดีมาก แต่ถ้าคุณจะไปวิ่ง tempo tempo ก็คือวิ่งเร็วที่สุดยาวที่สุดที่เราทำได้นะถ้าเอาจะไปวิ่งเร็วผมมองว่ามันเร่งเร่งขึ้นขึ้นนะแต่ก็ยากมันคือมันเหนื่อยเร่งขึ้นแต่มันเหนื่อยมันก็ต้องใช้แรงของเราเข้าไปด้วย คือวิ่ง tempo ไม่สนุกเพราะมันต้องเติมเยอะเอาแบบนี้แล้วกันถามว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดแบบตึ้มแป๊บเดียวได้ไหมมันก็ได้แต่ถ้าจะวิ่งเร็วๆยาวๆเนี่ยก็ เขาก็ไม่ได้ทำมาเพื่อเรื่องนั้นนะเนาะ ก็ต้องเข้าใจนะครับ โอเคเลยความนุ่มเนี่ยโอเคเลยความสบายของ upper อะไรพวกนี้ถือว่าผ่านไหมผ่านเลยครับเอ่อคือความสบายทุกอย่างโอเคหมดเลยอะยกเว้นลิ้นรองเท้านะไม่โอเคความสวยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยคิดว่ามันสวยไหมสำหรับผมผมคิดว่ามันก็ดูดีมากเลยนะครับความอเนกประสงค์ อืมถ้าใช้วิ่ง tempo หรือว่า interval ก็ไม่ได้นะครับสำหรับผมผมไม่ใช้ผมจะใช้วิ่งยาวเท่านั้นแหละความดีงามของมันคือ มันช่วยให้เราพัฒนาได้ดีมากเลยครับรองเท้ามันไม่ spoil ครับมัน zero drop มันช่วยมากๆความทนทานโอ้ย มันทนผ่านไปร้อยโลไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับใช้ได้ดีมากๆพื้นยังไม่สึกอะไรนะแล้วก็ <laughs> ผมก็ดูมันเละมากเลยเพราะผมเพิ่งจะไปวิ่งมา <laughs> มันค่อนข้างจะเละนะแล้วก็ คือ Altra เนี่ยเขายังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Inner Flex ด้วยมัน flexible อะว่างั้นเถอะไอเรื่องความ flexible ตรงเนี้ยนะครับ มันช่วยให้ สำหรับผมนะผมคิดว่ามันกระจายแรงได้ดีหมายความว่าเราวิ่งเสร็จไม่ได้ปวดเท้าไม่ได้อะไรเพราะมันกระจายแรงได้ดีมันมีความมั่นคงมากๆลงไปเนี่ยไม่โคลงเคลงลงไปกระตึบเลยไม่มีมาลงแล้วแบบโคลงเคลงอะไรเงี้ยไม่นะครับ อ่ะนี่ก็คือ Altra Torin ห้า เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมว่าเอาไว้วิ่งยาวๆแล้วแบบฝึกตัวเองได้ดีจริงๆขายเรียบร้อยแล้วนะครับที่ Altra Thailand ทุกคนลองเข้าไปดูนะครับหรือจะเข้าไปดูที่ Faccebook Altra Thailand ก็ได้ก็มีเหมือนกันนะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับก็ยังไงก็ลองดูเผื่อเขาจะมีส่วนลดมีอะไรในภายภาคหน้าหรือว่าอะไรยังไงถ้ามีคำถามยังไงอยากจะแบ่งปันอะไรก็เชิญได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Altra Thailand ด้วยนะครับก็คู่นี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ Altra ส่งมา แล้วก็ยังให้เลือกสีด้วยต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้รีวิวยังไงก็ได้จะด่ายังไงก็ด่าจะชมก็ชมแล้วแต่เลยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงจัดไปครับ